สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกัน
พอดีตอนนั้นแล่นลงมาหน้า ก็เลย
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับพ้อกันที่เมืองไทยแล้วครับ
สงสัยเขียนเก้าวัน ว่าตัวเดียวมันสิมีแต่สี่ เลยมักกัน
ตอนนี้ก็มาอยู่ไทยแล้ว
ที่สอง
มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับมื้อนี้พ่อปรีชาเพิ่นมาถึงบ้านครับเพิ่นมาให้แนวทาง
ที่เก้า สองเก้าสอง สองเก้า
เพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของพ่อปรีชาเขาบนล่างครับ
ที่เก้าว่าแต่ว่าเพราะว่า มันบ่มักศูนย์
4395 นะครับ ตรงๆครับเอามื้อนี้
เดี๋ยวสองเก้า
พ่อปรีชามีหยังมาย้ำให้พี่ให้น้องอีกไปฟังนำกันครับ พี่น้องครับ เขามาแล้วกันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเนาะครับ ไปพี่น้องไปนำกันไปเบิ้งนำกันไปฟังนำกันครับ มาเพื่อนงวดที่ผ่านมานี่พ่อหมอปล่อยเด็ดเด็ดๆจักหางครับงวดที่ผ่านมา
พอเก่า
ท่อเก่า
ครับ
ฟันให้ตรงๆเลยเหรอแม่ตี
ตรงๆเลย
โอ้ย
บนล่างเลยบอกว่า
บนล่างเลย
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
กับฟันบ่เคยเห็นฟันเฮียนนั่น นายกเหลิมจักเที่ยเนาะนายก
ครับ
อบตกับเป็นตามมื้อนี้เพิ่นสิมาสัญจรมันคือ บัดนี้มาเด้เสียงมาหยังเหรอมาหาเสียงได้หน้าเด้อ เอากล้วยมาให้เข่งนึงเนาะป้าดคือให้ผมหลายเอารถเอารถหน้า ผมถือเลขนำหน้านี่ถือหลายได้6ล้านมาซั่นเด้อถือตัวใดล่ะซั่นว่า ก็ถือ57กับอ้วนถือ75กับไป53นี่แหละเนี่ย เอารถมาอื้อดอกกล้วยน่ะ บ้านบ่คักใจเนาะบ้าไปถามบ้านเลขที่กันน่าแต่ว่าเมื่อ ได้ไปลูกสาวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวหน้าธนาคารมื้อเช้าน่ะนั่นน่ะเมื่อก่อนมันเสียเรื่องนายก นี่ล่ะนะว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ343 343แล้วพ่อซั่นออกมาเอาตัวที่เดี๋ยวคุยกันแล้ว
โอ้พ่อหมอไปเอาบ้านเลขที่เลยมันบ่ครับไปถามบ้านเลขที่
แม่น ครับ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง FC ขอถามความจักหน่อยครับ
แม่นนะ <laughs> ก็เลย ก็ได้ลอตเตอรี่นะ
ในลอตเตอรี่ยักใบครับ
ได้สองใบแต่ว่าผู้หนึ่งนั่นอยู่หั่นหนูบ่เคยถือกับพ่อจ้าบ่เคยถือลอตเตอรี่จักเที่ยซื้อซุงวด โอ้ยอยากถือเอาพ่อสิให้ใบหนึ่งซั่นเอาไปทดสอบเด้อ ว่ามันคักเติบแล้วมัน ห้วยบ้านเปิดแท่งแล้วมันสิดีใจเต้นห้องขึ้นนะมันเคยมันได้นำ
ถือครับถึงแน่ที่
<laughs> มันจะถือน้ำพ่อเนี่ยก็คือว่าเนาะคันบ่น้ำเหล้าก็สิบ่ได้ตัวก็สิว่าเนาะ
แบ่งปันกันนะตา
แบ่งโศกให้
ครับ
ว่าบ่เคยถือจักเที่ย นั่นน่ะ
คุณตาฟันดีป่ะครับแต่พัดเจียงเงินแต่พัดจุดเลข
ดีอยู่
ถูกไปตัวได้ก็366ป่ะครับ
แม่น 366ฝันดีอยู่
ฟันดีป่ะครับบัดนี้ ฟันบ้างเลยครับ
ฝันต้องวัน
มาเป็นมา
ฝันว่าเนี่ยสร้างตกมันมันสูญให้เด้ ขึ้นไปนอนที่เทิงหลังคาพุ่น
ครับ
นอนจังไดมันก็เอาง่วงมาแง่ถึงแง่ฮอดตีนมันน่ะ แง่เฮาน่ะเฮียนสมัยกี้มันเป็นเฮียนชั้นเดียวเนาะเฮียนสูงเนาะ โอ้ยมันคือปวดคือเดียวแท้แต่ว่า ยิ่งแม่มันก็ได้สร้างตัวนี้สินะว่า จับปืนซัก ลำกล้องว่าสิยิง มันนี่วางสั่นมันก็แล่นมาข้างหน้าพุ่นแล่นไปข้างหน้าน่ะได้ของเมียได้มัน นี่เท่านั้นน่ะมันมากวนมันสร้างตัวนั้น
ฝันมื้อใดครับนี่
ฟันตองหมด
ฝันต่องวด
นั่น บ้านเลขสร้างมันก็มีตองมันว่า11กับ
ครับ
11กับ77มันเป็นสร้าง แต่ว่าในน้ำสร้างเขาก็ว่าเก่าแล้วเนาะมันตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ก็เลยตีว่ามันเก่านะตัวนี้มันเลยดังมัน89นี่มัน ตัวนี้ แต่มันมา8แล้วที่เขียวตัวใช้แล้วฝันสั่นมีแต่89
89ท่านแล้วคุณพ่อ
89 98ตัวคือว่า นึกว่าสิเน้นอยู่ล่างเน้นอยู่ล่างแต่ให้บวกคือเก่าวัน บาทมันศูนย์มัน มันทั้งเลยมานี่แหละ ขับเกียนนี่แหละขับเกียนงัวพยศนี่นะดิ้นหนีตัวนึง งวดนี่มันบ่คือเก่าวันน่ะงวดนั้น
บ่คือเก่าติครับ
มันฝันคือเก่าแต่ว่าคือเก่างวดนั้น ควายมาตื่น ควายมาตื่นตำเกียนตายงวดนี้มันดิ้นหนีตัวนึง ล่อจนขวมมันศูนย์แห้งขนาด บ้านเนี่ยเอาเฮ็ดไม้เฮาวัน มันบ่ได้หักจังแนวดอกเฮ็ดจังไดล่ะเพิ่นว่านะ เอาตัวเดียวคือเอารถมานี่มันดอกเอาอยากไปใส่ข้อรถเนาะ นี่ได้ขี่ไปบัด ขี่ไปก็บ่เป็นหยังไปฮอดหม้องสิปลุกเฮียนเอาปลุกของนี่ล่ะปลุกที่หน้าปลุกเฮียนล่ะว่าเนาะ
แม่นเบิดบ่นี่
แม่น มีเท่านั้นล่ะ
1 มีนาคม
4ตัวเท่านั้นล่ะ
เลข3ตัวนี่มีอยู่4หางเนาะ
ครับ
มีตัวใดแน่ครับพ่อหมอ
กาแฟเย็นเด้อบ่
485
ครับ ครับขอบคุณหลาย
586
เขียนเลยเขียนเลย ลูกน้อง มาเด็กตายมาเสียดื้อ เก้าหาตายว่าซั่นโอ้ยตายจังได๋ซั่นบอกมาบ่ปาก
366
บ่ไปหาอะไรมัน
เอาแต่ของพ่อปรีชาแล้วก็เก่งเด็ดเด็ดอยู่แล้วเนาะ
ครับแม่นอยู่
บ่สู่อาจารย์เนาะคุณพ่อ
บ่สู้อาจารย์น่ะ
เป็นพระเอก
บอกว่าได้เขาฟังนั่นลูกน้องมัน
เป็นพระเอกแล้ว
บ่มาดอกมันตายแล้วเพิ่นมาเลขตายเลขดับว่าซั่น
พระเอกดังแล้ว
ผู้ว่าอยู่ฝันบ่ สิให้ไปเรื่อยๆมันผู้ว่าน่ะ ผู้จำที่เฮียนน่ะ
ผู้อยู่เฮียนติ
ศาลพระภูมิน่ะ
โอ้
นะ
มีผู้จำพร้อมตัวนี่ไหม
ศาลพระภูมินั่นน่ะ
เมื่อหันที่ผ่านมาอยากถึกสามตัวเรียนพ่อ สามพระภูมิเนาะเลขถูก
ซื้อ495ไหม บ้านนี้บ้านเลขที่เจ้าของก็94ว่ะซื้อ394ได้บ่บ้านเลขที่เจ้าของ มันเอาใส่ผิดมันเนาะเอาเลขใส่ผิดซื่อๆบ่ทันได้3ตัวเด้หั่น
งวดนี้แหละมันสิอยู่ปังตามตัว เอาคักๆเด้อ คักงวดนี้
ปานข้าคือเอาตัวเก่าเลย ตัวไม่บ่เอา
การเปิดแท่งมันบอกว่า
ครับตัวเก่าน่ะคิดไปแน่ก็บ่ไปมัน คิดไปนำเพิ่นว่าดังคักก็บ่ไปมันความฝันบ่ไปนำเขา
งวดนี้มันบ่ครับ
ครับมันนี่ล่ะ
คิดไปนำหมู่มันก็บ่ไปติ
บ่ไป มักแท้ก็ครับเขามักรถว่า
แสดงว่ามันอยู่จริงๆแล้วตัว
อยู่จริงๆแล้ว ชื่ออะไรก็ทราบค่อยติดแปลกคนนี้ว่าลูกเดียวกัน
อยู่ปานผูกไว้ติ
บ้านผูกไว้ ขันโซยก็ขาดเครื่องเลย
ขังซุ่มไว้ปานไก่น้อยคือว่าหั่นบ่
เว้าดีนะ
ขันโซยก็ขาด
ขาดนี่ละมักคำนี่ล่ะ
แม่นอยู่ แปดนี่ขันโซยก็ขาดคนนี้
โอ้คือคักแท้เนาะ
เขาไปซื้อลอตเตอรี่วัดเขาเอาใส่ถุงไว้บ่ออกมาแผงนี่เลย มีอยู่ว่าเดี๋ยวเรียกให้
เขาเสียงไว้เลยบ่ครับ
เขาก็แนบเป็นแนบไว้
เสียงไว้
เป็นชุดเขาสิขายเป็นชุดชุดละ5 ใบ 6 ใบมัน
เลขวิ่งก็มีบ่พ่อหมอ
วิ่งก็วิ่ง8ตัวเดียว
วิ่ง8ตัวเดียวมันบ่
ครับ
วิ่งรูดไปเลย
ล่องเก้า วิ่ง8ล่องเก้า บัตรจุดธูปก็ได้366เท่านั้นคือจบมัน เลขธูป เลขธูปศาลพระภูมิ
เลขธูปก็ได้เลย
ครับ เอาอิหยังก่อนล่ามไว้พ่อ
โอโซสร้างล่ามไว้ก็ขาด
ขยาย
วันนี้
ล่ามตัวใดล่ะพ่อ
ล่าม8นี่แหละ
ล่าม8
มายืนมาถ่าได้ละ8
ครับ
สิหา หมู่พวกมาอยู่นำรถเพิ่นดอก อยู่ซุมหมู่พวกก็มี7มี9มี8มี6ไปนี่ละ
คือสีเหลี่ยม
เอา
เอาตัวจับคู่ให้เด็ดๆได้บ่พ่อ
แล้วคุยได้ตั้ง85 82นี่ล่ะ
สองหางบ่พ่อ ครับ
แม่น
โซ่สร้างล่ามไว้กับขาด
แม่น อันอยู่ล่างก็ให้บวกคือเอา8 9
ครับ
8 9กับ8 6 9 6คือกันเนาะ
ครับ
นั่นน่ะ
โอ้หกตีลังกาบ่พ่อ
ตีลังกา
ครับ
หมุนบ่พ่อหมอ
ฮะ
หมุนติจ้า
หมุนตัวนี้ก็อยากให้หมุนอยู่ล่ะเลขธูปนี่ ก็บ่จำว่า
366กันบ่พ่อ
แม่น366น่ะ
ครับ
เออ36ก็ให้แล้วอยู่นี่
เอาเป็น36 39บ่399
ครับ
ตีลังกาเนาะ
ตีลังกา
แม่น
หมุนขึ้น กลับหัวเนาะ
แต่เขาเมื่อนั้นให้มันก็ออกคักๆได้ต้นเพิ่นล่ะซื้อ799ก็ได้997ก็ได้ต้น <laughs> ช่องหมอกเลยโอ้
ได้ยินแต่ว่า
คิดว่ามันจะออกลง
หน้าจอ
ออก366นั่นล่ะเขามันตองเบิ่งเด้อ
เหลี่ยมตาได้จักหน่อย
ชัดเจนบ่พี่น้องคือเป็นเหลี่ยม
ชัดเจนบ่
ถามเพิ่นกันอันนี้เพิ่นตอบมา
ได้บ่
จับเอาได้ครับ
ครับ จับเอา
พ่อปรีชาไม่ธรรมดานะครับ เอาที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งเทิงทั้งเทิงทั้งลุมพร้อม
ทั้งลุมทั้งเทิงตีโอ้บ่ธรรมดา ฟังแต่ข่าว
ชัดเจนแล้วที่ละครับพี่น้อง
นิ่งๆไว้เลย
ชัดเจนแล้ว
ชัดแล้ววัน
มีเท่านี้นะเด้อ
เอาไปนี่ก่อน
บ่มีโค้งสุดท้ายมีเม็ดเดียวสุดเดียว
สุดท้าย สุดเดียวนี่ล่ะ
สุดเดียวเท่านี้แม่นบ่ครับ
แม่นคิดเป็นได้ก็อ้อมมาฝันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนน่ะเด่นได้คักแล้วเด่น8ตัวเดียวน่ะ โซขาดไว้ก็ลำไว้ก็ขาดมา8นี่มันโซสร้างก็ขาดเด้อบ่ทำได้มันน่ะ
โอ้บ่ธรรมดาสูงสร้างกะค่ะ
เด่น8คักงวดนี่มัน
พอโซสร้างล่ามตัวใดก็พ่อ
ลำ8ไว้ก็มาขาดมามัน
โอ้ย
เด็ดขาดเด้อคือว่าหั่นน่ะเห็นบ่ว่าหั่นให้4เนาะ
ครับ ครับ
ให้4ตัวเดียวว่าหั่นออกมาก็เป๊ะเลย
แปดนี่โซสร้างล่ามกะขาด
ครับ
แคปหน้าจอด้วยครับพี่น้อง
มักแลนมักขยันกับแปดแม่นบ่พ่อครับ
แม่น รูดก็ได้ว่าเนาะ แต่ถ้า08ลงมาฮอด89รถ มันมักรูด
366เนาะเลขถูกพ่อ
ครับ เป็นได้ก็ให้เพิ่นมา 8นี่วันงวดนี่
วิ่งแปดวิ่งแปด